ที่หลังนั้นบ่บุกูเบิ่ง
ว่าเป็นหยังมาช็อตตอนเท่เนี่ย
ไหนที่เก่าหลังนี้พะนะมันยุ่มยิมยุ่มยิมเนี่ย
มันบ่ใส่มี
โอ้ยหลายอยู่ โอ้ยก็ได้อยู่พุ่นน่ะบ่มีตรงใดตรงหลายนึง
โอ้
หลายส่วนเลย
หลายหลายหลายเด้อ มันบ่ได้มาใส่โดนแล้วเด้
มาใส่กุ้งไป ก้อยยามเช้าจ้า ใส่ตุ่มกุ้ง พุ่นน่ะ ได้หลายอย่างคักนี่แต่งามๆกุ้ง สดๆจะเต้นดงเดงดงเดงอยู่ งามคักงามคัก นกคุณแม่เทจ้า
ลงใน YouTube เลยได้อันนี้
หลังนี้บ่ถึงเลยนะ ถึงจะลอยเลย
นี่จ้า
มันบ่ได้ถึงหลายเด้
วิถีชีวิตการหากินแบบชาวบ้านเขาเนาะ
นี่หลังนี่หลังกีฬาของมึง
เอา
โอ้โห
นี่
<coughs> จับเอาแน่น่ะนะ
นี่หลังนี่กีฬาของมึง ธรรมดา ว่าหลังนี่นะจะถึงหลายเนาะ
ได้หลายแห้งพี่น้อง ได้หลายแห้ง
บัวมีทางมาใส่อยู่ โอ้มันบ่กล้ามาใส่ดอกได้ มันบ่แม่นของเฮา มันบ่กล้ามาใส่อยู่ดอก
อันนี้บ่ได้หลายหรอก
ถ้าเบิ่งมันถึก